กราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย <coughs> เจริญพร ญาติโยม พุทธบริษัท ที่ได้ สนใจติดตามรับชมรับฟัง การสาธยาย อรรถกถา ขุททกนิกายคาถาธรรมบท อรหัตถวรรคที่ 7 เรื่องที่ 5 ในโอกาสนี้ก็จะได้สาธยายเรื่องพระมหากัจจายนะเถระ <coughs> พระศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ที่บุพพาราม ทรงปรารภพระมหากัจจายนะเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ยัตสินทริยานิเป็นต้น พระเถระยกย่องการฟังธรรม ความพิสดารว่าในสมัยหนึ่ง พระศาสดาอันพระสาวกหมู่ใหญ่แวดล้อมแล้ว ประทับนั่งณภายใต้ปราสาทของมิการะมาดา ในวันมหาปวารณา ในสมัยนั้นพระมหากัจจายนะเถระอยู่ในอวัน <coughs> ตีชนบท ก็ท่านนั้นมาแล้วแม้แต่ที่ไกล ย่อมยกย่องการฟังธรรมนั่นเทียว เพราะฉะนั้นพระเถระผู้ใหญ่ทั้งหลายเมื่อจะนั่งจึงนั่งเว้นอาสนะไว้เพื่อพระมหากัจจายนะเถระ ท้าวสักกะเทวราชเสด็จมาจากเทวโลกทั้งสอง พร้อมด้วยเทพบริษัท ทรงบูชาพระศาสดาด้วยของหอมและระเบียบดอกไม้อันเป็นทิพย์เป็นต้นแล้ว ประทับยืนอยู่มิได้เห็นพระมหากัจจายนะเถระจึงทรงรำพึงว่า เพราะเหตุอะไรหนอแล พระผู้เป็นเจ้าของเราจึงไม่สามารถปรากฏ ก็ถ้าพระผู้เป็นเจ้าพึงมา การมาของท่านนั้นเป็นการดีแล พระเถระมาแล้วในขณะนั้นนั่นเอง แสดงตนซึ่งนั่งแล้วบนอาสนะของตนนั่นแล ท้าวสักกะทอดพระเนตรเห็นพระเถระแล้ว ทรงจับเข่าทั้งสองอย่างมั่นแล้วตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้าของเรามาแล้วหนอ เราหวังการมาของพระผู้เป็นเจ้าอยู่ทีเดียว ดังนี้แล้วก็ทรงนวดเท้าทั้งสองของพระเถระด้วยพระหัตถ์ทั้งสอง บูชาด้วยของหอมและระเบียบดอกไม้เป็นต้น ไหว้แล้วได้ประทับยืนอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง เทพยดารักใคร่ภิกษุผู้สำรวมอินทรีย์ ภิกษุทั้งหลายโพลธนาว่าท้าวสักกะ ทรงเห็นแก่หน้าจึงทำสักการะ ไม่ทรงทำสักการะเห็นปานนี้แก่พระสาวกผู้ใหญ่ที่เหลือ เห็นพระมหากัจจายนะเถระแล้วจับข้อเท้าทั้งสองโดยเร็วตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้าของเรามาแล้วดีมาดีแล้วหนอ เราหวังการมาของพระผู้เป็นเจ้าอยู่ทีเดียวดังนี้แล้วทรงนวดเท้าทั้งสองด้วยพระหัตถ์ทั้งสอง บูชาแล้วไหว้แล้วประทับยืนอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของภิกษุทั้งหลายนั้นแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้มีทวารอันตนคุ้มครองแล้วในอินทรีย์ทั้งหลาย เช่นกับด้วยมหากัจจายนะผู้บุตรของเรา ย่อมเป็นที่รักของเราเทพเจ้าท่านหลายนั่นเทียว เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า ยัสสินตริยานิ สมะถังคตานิ อัสสายถาสารถินาสุตันตา ปะอีนะมานัสสะอนาวะ อนาสวัสสะเทวาปิตัสสะภิหยันติตาทิโน อินทรีย์ทั้งหลายของภิกษุใดถึงความสงบแล้วเหมือนม้าอันนายสารถีฝึกดีแล้วฉะนั้น แม้เหล่าเทพเจ้าย่อมกระยิมต่อภิกษุนั้นผู้มีมานะอันละแล้วผู้หาอาสวะมิได้ผู้คงที่ แก้อัด เนื้อความแห่งพระคาถานั้นดังนี้อินทรีย์หกของภิกษุใดถึงความสงบคือความเป็นอินทรีย์อันตนทรมานแล้วได้แก่ความเป็นอินทรีย์หมดพยศร้ายเหมือนม้าอันนายสารถีผู้ฉลาดฝึกดีแล้วฉะนั้น ต่อภิกษุนั้นผู้ชื่อว่ามีมานะอันละแล้วเพราะละมานะมีอย่างก้าวดำรงอยู่ ผู้ชื่อว่าหาอาสวะมิได้เพราะไม่มีอาสวะสี่ บทว่าตาทิโนความว่าทั้งเหล่าเทพเจ้าทั้งเหล่ามนุษย์ ผู้กระยิมคือย่อมปรากฏปรารถนาการเห็นและการมาของภิกษุผู้เห็นปานนั้น ผู้ดำรงอยู่โดยภาวะแห่งผู้คงที่ ในเวลาจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องพระมหากัจจายนะเถระจบ อันนี้ก็เป็นเพียง ครั้งหนึ่ง ในเรื่องของพระมหากัจจายนะเถระ เป็น เสี้ยวหนึ่ง ในความเป็นในการดำรงตนของท่านนะ เหมือนกับท่านหมอชีวก ที่ กล่าวไป ในเรื่องแรกก็คือเรื่องแรกของ อรหัตตวรรคนะ ที่ท่านได้ ทำแผล ให้แก่พระพุทธเจ้า แล้วก็เรื่องของพระมหากัสสปะเถระที่ พระพุทธเจ้าทรง ตรัสให้ อยู่ ดูแลวัดเพื่อที่จะ รับ สงเคราะห์โยมนะเมื่อมีโยมมา นิมนต์ไปทำบุญด้วยมงคลหรือว่าอวมงคลต่างๆแล้วก็ เรื่องของเพรัตถศีลเถระนั่นก็เป็น เหตุการณ์หนึ่งเท่านั้นเองนะ ดังนั้นหรือว่าแม้กระทั่งพระอนุรุทธเถระเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์หนึ่ง ใน ช่วงชีวิตของท่านเท่านั้นเองไม่ใช่ชีวประวัติ ของท่านนะ ก็เป็นชีวประวัติอย่าง เหตุการณ์หนึ่งเท่านั้นเองไม่ใช่ทั้งหมดนะ พระมหากัจจายนะก็เช่นเดียวกันนะถ้าโยมจำได้ พระมหากัจจายนะนี่ท่าน เป็นพระเถระที่ก่อนบวชนี่ท่านก็เป็นเชื้อสายกษัตริย์องค์หนึ่งนะ มีผิวพรรณวรรณะเนี่ย ดีนะฮะถ้าว่าภาษาในยุคปัจจุบันก็คือ มี ผิวพรรณวรรณะดีรูปหล่ออะไรประมาณนั้นนะ ดังนั้นจนเป็นเหตุให้ โสรยะลูกเศรษฐีเนี่ย ดำริ ในสิ่งที่ไม่ดีต่อท่านนะโดยการคิดว่า โสรยะพอเห็นพระ กัจจายนะแล้วนะพระมหากัจจายนะแล้วก็ดำริในใจคิดในใจว่าเอ๊ะ พระภิกษุรูปนี้เนี่ยมีผิวพรรณดี หน้าตาหล่อเหลานะ ถ้าว่าเรา มีภรรยามีผิวพรรณดีอย่างเนี้ย เป็นคนสวยเนี่ย จะต้อง มีความสุขมากแน่ๆเลยพอคิดอย่างเนี้ย คิดไม่ดีคิดในสิ่งที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยกับพระอรหันต์ผู้มีบุญบารมีมีฤทธิ์เนี่ย ก็เลย เพศ เปลี่ยนจากเพศผู้ชายไปเป็นเพศผู้หญิงนะ อันนั้นก็คือเป็น ชีวประวัติช่วงหนึ่งของพระมหากัจจายนะโดยที่ท่านไม่รู้ตัวเหมือนกันนะ ดังนั้นการที่เรา ไปคิดไม่ดีไปพูดแล้วก็ไปทำไม่ดีต่อผู้ที่มี บุญบารมีมี คุณธรรมสูงกว่าเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่เป็นกรรมไม่ดีนะ คือความจริงแล้วท่านโสระยะท่านก็ไม่ได้คิดอะไรที่มัน ไม่ดีจน ทำร้ายท่านนะ แต่ว่าด้วยจิตเจตนาที่ไม่ดีมันก็เป็นกรรม ที่ไม่ดีเจริญพรโยมพี่ประกอบนะ ก็ในเรื่องของพระมหากัจจายนะเถระ ในช่วง ที่ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย มีการแสดงธรรม นะ มีการแสดงธรรมแล้วก็มีท้าวสักกะหรือว่าบ้านเราเรียกว่าพระอินทร์นะ ท้าวสักกะของคนอินเดียก็คือพระอินทร์บ้านเราหรือ ถ้าเป็นคนจีนก็เรียกว่าเง็กเซียนฮ่องเต้ของเขาก็คือพระอินทร์บ้านเรานั่นแหละ <laughs> เป็นเทวดาองค์เดียวกันนะ เพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าที่ไหนจะเรียกยังไง ลงมา ร่วมฟังธรรมด้วยนะลงมาร่วมฟังธรรมด้วย ทีนี้ ช่วงแรกก็ไม่เห็นพระมหากัจจายนะก็ เอ๊ะทำไม พระคุณเจ้ากัจจายนะไม่มาอะไรต่างเนี้ยถ้าว่าท่านมาเราจะได้อะไร จะได้เข้าไป ปฏิบัติบีบนวดนะ ก็คือเทวดาเนี่ย เขาต้องคือความจริงเนี่ย เทวดากับมนุษย์โดยทั่วไปเนี่ย เขาจะไม่อยากเข้าใกล้มนุษย์หรอกเพราะว่ามนุษย์เนี่ย เป็นกายหยาบแล้วก็ มีกลิ่นตัว มีของ ก็คือว่ามีปฏิกูลอยู่ในร่างกายอะนะ มีกลิ่นไม่ที่เทวดาก็ไม่ชอบอะนะถ้ามนุษย์ทั่วไปเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ มีศีลมีคุณธรรมนะมีคุณธรรมเนี่ยเทวดาเขาจะอยากจะเข้าใกล้เพราะว่าเขาได้มาดูแลปรนนิบัติเนี่ยเขาจะได้บุญด้วย นะอันนั้นก็คือ เทวดาอย่างเช่นมีอยู่ช่วงหนึ่งในพระธรรมบทนี่แหละในพระไตรปิฎกนี่แหละ ช่วงที่พระพุทธเจ้าทรงประชวรเนี่ยนะ ก็พระอินทร์เนี่ยก็มา ก็เรียกว่ามีพระภิกษุมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วก็ เอาก็คือพระพุทธเจ้าทรงเสด็จเข้า ก็เรียกว่าอะไรเข้าห้องน้ำหรือว่าเจวิตไม่ได้เนี่ยก็ ประพาส ประทับนอนอยู่นะดังนั้นการอุจจาระปัสสาวะอะไรก็ต้องมีถังมีอะไรมาลองใช่ไหม พระภิกษุมาปฏิบัติเช็ดเนื้อเช็ดตัวพระองค์อยู่นะเสร็จแล้วก็ต้องเอาสิ่งปฏิกูลเหล่านี้ไปเททิ้ง พระอินทร์เนี่ยอยากได้บุญไงต้องการได้บุญก็เลยมารับอาสา มาแบกถังสิ่งปฏิกูลเหล่านี้ไปทิ้งเองนะ นี่ก็เรียกว่ารับใช้ อุปถาก ผู้มีศีลธรรมมี บุญบารมีเนี่ยจะได้บุญเยอะนะ ดังนั้นพระมหากัจจายนะก็เช่นเดียวกันนะ ท้าวสักกะหรือว่าพระอินทร์ท่านก็ต้องการ <laughs> ที่จะได้บุญอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ พอเห็นพระมหากัจจายนะเดินมานั่งเนี่ยท่านก็เข้าไปบีบนวดเลยนะ แล้วก็มีภิกษุกลุ่มหนึ่งอ่ะ 3-4 รูปมันนั่งนินทานั่งสนทนากันดูสิ ท้าวสักกะเนี่ย ไม่ยอมกราบไม่ยอมสักการะพระเถระรูปอื่นเลย มาถึงก็เข้าไปบีบนวดพระมหากัจจายนะ รูปเดียวอย่างเงี้ยก็นินทาก็คือ ประมาณว่า ดูสิไม่เหมาะสมเลยท้าวสักกะทำอย่างนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ยนะ พระพุทธเจ้าทรงได้ยินก็เลยตรัสถามว่าเธอคุยอะไรกัน ก็เลยบอกว่าคุยเรื่องนี้พระอินทร์กับมหากัจจายนะนี่แหละพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า อินทรีย์ทั้งหลายของภิกษุใดถึงความสงบแล้วเหมือนม้าอันนายสารถีฝึกดีแล้วฉะนั้น แม้เหล่าเทพเจ้าย่อมกระยิมต่อภิกษุนั้นผู้มีมานะอันละแล้วผู้ หาอาสวะมิได้คงผู้คงที่นะก็คือว่า เทวดาเนี่ยยินดีสำหรับพระอริยบุคคลนะมีพระอรหันต์ มีพระโสดาบันเป็นต้นแล้วก็มีพระอรหันต์เป็นที่สุดเนี่ย ก็อยากจะรับใช้อุปถากดูแลผู้ เป็นพระอริยบุคคลเหล่านี้เพื่อตัวเองจะได้บุญนะพระอินทร์เองก็อยากจะได้บุญเพราะว่าพระอินทร์เนี่ย เสวยบุญอยู่บนสวรรค์เนี่ยก็กินบุญหมดไปถ้าไม่สร้างบุญใหม่บุญก็หมด ก็มีโอกาสตกสวรรค์เยอะนะถ้าบุญหมดบุญขึ้นมาเมื่อไหร่ ดังนั้นก็เลยต้องมาสั่งสมบุญมาทำบุญบ่อยๆเหมือนกันเพื่อตัวเองจะได้อยู่ใน ตำแหน่งพระอินทร์นานๆหน่อยนะ แล้วก็มีการอธิบาย พระคาถานี้ว่าอินทรีย์หกของภิกษุใดถึงความสงบแล้ว นะอินทรีย์หกของภิกษุใดถึงความสงบแล้ว คือความเป็นอินทรีย์อันทนทรมานฝึกฝนตนเองดีแล้วได้แก่ความเป็นอินทรีย์หมดพยศร้ายเหมือนม้าอันนายสารถีผู้ฉลาดฝึกดีแล้วฉะนั้น ภิกษุนั้นผู้ชื่อว่ามีมานะอันละแล้วเพราะละมานะมี9อย่างนะ ดำรงอยู่ผู้ชื่อว่าหาอาสวะไม่ได้เพราะไม่มีอาสวะสี่นะ บทว่าตาทิโนความว่าทั้งเหล่าเทพเจ้าทั้งเหล่ามนุษย์ย่อมกระยิมคือย่อมปรารถนาการเห็นและการมาของภิกษุผู้เห็นปานนั้นผู้ดำรงอยู่โดยภาวะแห่งผู้คงที่ นะ ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยในการแก้อรรถเนี่ยอธิบายอรรถกถานี่บอกว่า พระผู้ที่มีอินทรีย์หกเนี่ย ก็คือผู้ที่ถึงความสงบแล้วนะ สงบ ซึ่ง ก็เรียกว่าอะไรสงบจากการในการควบคุมดูแลควบคุมอินทรีย์ของตัวเองทั้งหกได้ก็คืออินทรีย์หกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะเป็นผู้ควบคุมสำรวมในอินทรีย์หกแล้วนะ อย่างที่พระองค์ตรัสบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอินทรีย์หกประการนี้ คือ จักขุสินจักขุนจักขุ จักขุนตรีหนึ่งโสตินตรีหนึ่งคานินตรีหนึ่งชีว หินตรีหนึ่งกายยินตรีหนึ่งมนินตรีก็คือใจมนินตรีหนึ่งอินทรีย์หกประการนี้แหละนะ ก็เรียกว่าสามารถควบคุมอินทรีย์หก ตัวเองได้แล้วนะ นี้ มานะเก้าอย่างนะการควบคุมอินทรีย์หกเนี่ย เพื่อละมานะเก้าอย่างนะมานะเก้าอย่างเนี่ย มานะเก้าอย่างก็คือว่าการถือตัวถือตนมีความสำคัญตนว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เนี่ยอย่างเช่นบางคนเนี่ยไปชอบไปโอ้อวด ไปถาม อวดเบ่งโอ้อวดไปถามคนอื่นว่ารู้ไหมฉันเป็นใคร รู้ไหมพ่อฉันเป็นใครอย่างเงี้ยนะ ก็คือพวกถือตัวถือตนว่าตนเองเป็นใหญ่อย่างโน้นอย่างนี้นะ ผู้ที่ละอินทรีย์หกได้แล้วก็คือหนึ่งเป็นผู้เลิศกว่าเขาสำคัญตัวว่าเลิศกว่าเขานะก็คือละความถือตัวถือตนว่าตัวเองเป็นนั่นเป็นนั่นเป็นนี่นะสองเป็นผู้เลิศกว่าเขาสำคัญตน ว่าตัวเสมอเขานะ หรือว่าอย่างเช่นว่าเราเห็นคนที่มีฐานะร่ำรวยมีตำแหน่งใหญ่โตเนี่ยก็ไปโอ้อวดว่าตัวเองเนี่ยมีฐานะเท่ากับคนคนนั้นนะข้อแรกเนี่ยสูง ไปโอ้อวดว่าตัวเองสูงกว่าคนเหล่านั้นข้อที่สองไปโอ้อวดว่าตัวเองเนี่ยมียศมีตำแหน่งมีฐานะเท่ากับคนเหล่านั้น ข้อที่สามเป็นผู้เลิศกว่าเขาสำคัญตัวว่าเลวกว่าเขา อันนี้ก็มีด้วยนะ อย่างเช่นไปเห็นคนอื่นเป็นคนเลวก็ไป สำคัญตัวไปยกตนว่าตัวเองเนี่ยเลวกว่าเขาอ่ะ แกเลวเท่านี้เองเหรอ ฉันเลวกว่าแกอีกอย่างเงี้ยเลยประมาณนี้นะเป็นผู้เลิศกว่าเขาสำคัญตัวเอง ว่าเลวกว่า สำคัญตัวเอง ว่าเลิศกว่าเขานะเป็นผู้เสมอเขาแล้วสำคัญตัวเองว่าเลิศกว่าเขาหมายถึงว่าอยู่ในสถานะเท่าเทียมกับคนอื่นแต่ไปโอ้อวดไปสำคัญตัวเองว่าสูงกว่าเขานะข้อที่5เป็นผู้เสมอเขาสำคัญตัวเองว่าเสมอเขานะไปโอ้อวดว่าฉัน มีตำแหน่งอะไรฐานะก็เท่ากันแต่ไปสำคัญตัวเองว่าไปโอ้อวดว่าตัวเองเนี่ย มีฐานะเท่าคนอื่นเหมือนกันนะ6เป็นผู้เสมอเขาสำคัญตัวเองว่าเลวกว่าเขา <coughs> นะ <coughs> เลวเท่ากันนะแต่ไปสำคัญว่าตัวเองเลวกว่าคนคนนั้นนะเป็นผู้เลวกว่าเขาสำคัญตัวเองว่าเลิศกว่าเขาเป็นคนเลวเนี่ยเลวกว่าคนอื่นเนี่ยแต่ไปสำคัญตัวเองว่าดีกว่าคนอื่นนะฮะ เป็นผู้เลวกว่าเขาสำคัญตัวว่าเสมอเขาเป็นผู้เลวกว่าเขาอะแต่ไปสำคัญตัวเองว่า ตัวเองดีเท่า คนดีอะ เป็นผู้เลวกว่าเขาสำคัญตัวว่าเลวกว่าเขาอันนี้ตรงไปตรงมาดี ถือมานะ นะละมานะทิฏฐิ9อย่างเนี้ย ก็เรียกว่า เป็นผู้ที่ <coughs> ละอาสวะ4อย่างได้นะ เพราะละมานะมี9อย่างดำรงอยู่ผู้ชื่อว่าหาอาสวะไม่ได้เพราะไม่มีอาสวะ4อาสวะ4ก็ได้กล่าวไป เมื่อคืนแล้วนะอาสวะ4ก็คือการ ละกิเลสอาสวะ ได้4อย่างนะ การละอาสวะ <coughs> กิเลส4อย่างได้นั้นเนี่ยก็คือละกามาสวะนะก็คือในเรื่องของกิเลสกามนะละการมัวเมาหมกมุ่นอยู่ในเรื่องของกามนะอย่างเช่น ในเรื่องของกามารมณ์นะในเรื่องของเพศในเรื่องของ เห็นรูปสวยรูปหล่อในเรื่องของเสียงเพราะไม่เพราะ กลิ่นหอมกลิ่นเหม็น ละ การหมกมุ่นมัวเมาในกามารมณ์ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั่นเอง ข้อที่สองก็คือภวาสวะก็คือละภพ ได้ละภพหมายถึงว่า ตอนแรกนี่เราอยู่ในอารมณ์สงบเย็นนะจิตใจประภัสสร ไม่เศร้าหมองแต่พอมี อะไรหรือใครมาทำให้จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวเราก็จิตของเราก็ขุ่นมัวเนี่ยก็เกิดภพแห่งยักษ์มาแห่งสัตว์เดรัจฉานขึ้นมาทำให้เราโกรธหรือว่าเกิดแห่งภพแห่งภพของ เปรตอสุรกายก็คืออยากได้อยากมีอยากเป็นน่ะ เห็นมีใครมาโชว์อะไรก็อยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะได้ของเขาอะไรประมาณนี้นะก็เกิดภพขึ้นมานะถ้าละภพเหล่านั้นได้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาใครมาทำยั่วให้โมโห ก็ไม่โมโหไม่โกรธใครมายั่วให้ หลงอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งใดเราก็ไม่หลงไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นนะทิฏฐาสวะก็คือละทิฏฐิได้ทิฏฐิก็คือความยึดมั่นถือมั่นความคิดความเห็นใน ความเชื่อของตัวเองอ่ะละทิฏฐิความเห็นของตัวเองนะไม่ใช่ว่าเราแสดงความเห็นอย่างนี้มีคนมาแสดงความเห็นขัดแย้งเราก็ไปโมโหอย่างนั้นก็เรียกว่ายึดมั่นในทิฏฐิในความเห็นในอุดมการณ์ของตัวเอง ถ้าละได้ตรงนี้ก็จะได้ไม่มีปัญหานะ อวิชชาสวะก็คือละความ ไม่รู้แจ้งเห็นจริงนะ อะไรคือไม่รู้แจ้งเห็นจริงอย่างเช่นว่า <coughs> ฝนตกแล้วโมโหฝน แล้วมีคนมาด่าก็ด่าตอบเงี้ยนะก็เรียกว่าเกิดอวิชชาขึ้นมา อวิชชาเนี่ยก็คือการไม่รู้แจ้งเห็นจริงไม่เข้าใจตามความเป็นจริงว่าแดดออกเพราะอะไรฝนตกเพราะอะไรก็เลยนั่งโมโหฝนนั่งด่าแดด นะก็เรียกว่า คนที่ <laughs> ไม่เข้าใจความเป็นจริงของธรรมชาติของกฎธรรมชาติอ่ะ มีคนมาด่าเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขามาด่าเราก็เลยด่าตอบโมโหตอบเนี่ยนะก็เรียกว่า ไม่เข้าใจความเป็นจริงส่วนคนที่รู้และเข้าใจตามความเป็นจริงก็จะรู้ว่าฝนตกเพราะมีเหตุมีปัจจัยอย่างนี้อ๋อเขาดีเหมือนกัน จะได้ พื้นดินจะได้ชุ่มชื่นต้นไม้ก็จะได้ไม่ต้องรดน้ำเปลืองน้ำนะ ธรรมชาติก็จะได้ดีขึ้นนะ มีคนมาด่า อ๋อเขาก็มีความทุกข์เขาไม่สบายใจเขาเครียดเขาไม่ชอบเรา เขาตกนรกเขามีความทุกข์อยู่เขาจึงมาด่าเราเขาไม่พอใจเขามีความทุกข์เขาตกนรกเขาจึงมาด่าเราถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็จะไม่โมโหไม่ด่าตอบนะอันนั้นก็คือคนที่ มีวิชาแล้วนะละอวิชชาได้นะก็เรียกว่าอาสวะสี่ถ้าละอาสวะสี่อย่างนี้ได้เนี่ยก็เรียกว่ามีการสำรวมอินทรีย์มีการรักษาจิตของตัวเองนะ กิเลสตัณหาใดๆก็ไม่สามารถที่จะทำให้จิตใจของคนผู้นั้นเนี่ยเศร้าหมองได้อีกต่อไปแล้วอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่เป็นอริยบุคคลมีพระโสดาปัตติผลโสดาปัตติมรรคถึงอรหัตผลเป็นที่สุดนะ ดังนั้น นี่ก็คือได้มาอธิบายขยายความในเรื่องของ พระมหากัจจายนะเถระซึ่งเป็น เหตุการณ์หนึ่ง ในชีวิต การเป็นพระอรหันต์ของท่านนะดังนั้นโอกาสนี้ก็ขอ อำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้ เต็มเปี่ยมครบถ้วนไปด้วยสติปัญญาดวงตาเห็นธรรมบังเกิดขึ้นแก่ทุกคนทุกท่านเจริญพร